งบลงทุนทั้งหมดที่ทาง MAGURO เปิด สาม แบรนด์ที่เซ็นทรัลพาร์คใช้งบเท่าไหร่ตั้งเป้าหมายอย่างไร
งบลงทุนของสามสาขานะครับสามแบรนด์นะครับ MAGURO Kappou HITORI SHABU แล้วก็แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่นำเข้าจากญี่ปุ่น KIWAMIYA นะครับและใช้งบลงทุนทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาท นะครับการตั้งเป้าก็แน่นอนว่าสามสาขานี้เรามองว่าจะเป็นสาขาที่ขายดี ในระดับ top tier นะครับของแต่ละแบรนด์ ครับแล้วก็น่าจะเป็นจุด ยุทธศาสตร์ที่ทำให้คนรู้จักแบรนด์เหล่านี้ได้ดีมากขึ้น เพราะว่าเป็นจุดกลางเมืองนะครับ ที่มีทั้งพนักงานออฟฟิศ แขกต่างชาติที่มาพักที่โรงแรมดุสิตนะครับ แล้วก็เจ้าของคอนโดที่อยู่อาศัยที่จะเปิด เต็มรูปแบบกลางปีหน้าด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นจุดที่ พนักงานออฟฟิศในถนนสีลมเนี่ยเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วอาจจะรวมไปถึงกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ชอบช้อปปิ้งตามศูนย์การค้ากลางเมืองนะครับ ก็จะมีคนกลุ่มนี้เข้ามา ไหลเวียนเข้ามาด้วย เพราะว่าเป็นศูนย์ใหม่นะครับ แล้วก็ location นี้เองมีความพิเศษตรงที่อยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินี นะครับ แล้วก็หน้ากว้างพื้นที่ตรงนี้หน้าหน้าค่อนข้างกว้างนะครับ ทุกๆชั้นเนี่ยจะมี terrace ออกไปให้สามารถมองวิวของสวนลุมพินีได้ได้ค่อนข้างชัดมาก ซึ่งไม่ไม่มีศูนย์การค้าที่ไหนที่มีความครบครันเท่านี้มาก่อน อาจจะไม่ได้ไซส์ใหญ่เท่าเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าในความสมบูรณ์แบบในมิติต่างๆค่อนข้างครบครับ
ทำไมถึงเลือก สาม แบรนด์นี้จาก เจ็ด แบรนด์ของทางกลุ่ม MAGURO มาเปิดที่เซ็นทรัลพาร์ค
จริงๆเราเลือกจากสิ่งที่ทางศูนย์เขาต้องการด้วยนะครับ เพราะทางศูนย์เซ็นทรัลพาร์คเองเขาก็มี criteria ของเขาเนาะ เขาทำเรื่องของ brand mix ด้วยทำเรื่องของ category mix ด้วยนะครับเขาต้องบริหารตรงนี้ให้มันเป็นไปตาม strategy ของของเขานะครับ เราก็นำเสนอแบรนด์ใน portfolio ที่เรามีทั้งหมดนะครับเขาก็จะปรึกษาหารือกับเราว่าอะไรที่เหมาะกับเขา อยู่ชั้นไหนตำแหน่งไหนอะไรยังไง แล้วเราก็มา finalize ร่วมกันอีกทีหนึ่งอยู่ชั้นเดียวกันหมดครับ
ชั้นเดียวกัน
อยู่ชั้นเดียวกันหมดครับ อยู่ห่างกันแบบ
มัน
สิบเมตรยี่สิบเมตร
มันจะไม่เป็นการแย่งลูกค้ากันเองไหมอะ
คนละกลุ่มเป้าหมายกัน เพราะว่าแต่ละแบรนด์นี่คืออาหารคนละประเภทกัน
เป้าหมาย
ครับอาจจะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูในหมวดย่อยเนี่ยก็แตกต่างกันชัดเจน อันนึงเป็น แฮมเบอร์กนะครับ เป็นแฮมเบอร์กสเต็กเนื้อวากิวสเต็ก ที่ สามารถย่าง เองเลือกความสุกได้เองบนเตาเทปันยากิส่วนตัว ส่วนอีกแบรนด์หนึ่ง HITORI SHABU ก็เป็น คอนเซ็ปต์แบบชาบูหม้อเดี่ยวนะ เป็นอาหารแนวต้มๆ ส่วน MAGURO Kappou นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบวาไรตี้ก็คือมีหมดซูชิปลาดิบ เทมปุระอูด้งอะไรแบบนี้ครับ เป็นสัญญาเช่าสัญญาเช่าก็เป็นลักษณะ
ยาว
สาม ปี แล้วก็ต่อสัญญาทีละ สามปี
สามปี
สามปี อันนี้เป็นรูปแบบมาตรฐานอยู่แล้วสำหรับค้าปลีกสำหรับแบบ retail ในศูนย์ แต่เดือนที่ผ่านมาทำได้ตามเป้านะครับ ตัว top line เองอาจจะ drop ไปในช่วงไตรมาสสองที่มีทั้งเรื่องแผ่นดินไหว แล้วก็เรื่องของข่าวนักท่องเที่ยวจีน นะครับ ที่ส่งผลถึงความเชื่อเชื่อมั่น นะครับ เราไม่กล้ามาประเทศไทยพักหนึ่งนะครับ แต่ในไตรมาสสามเนี่ยเราก็ทำอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย จนพัฒนาตัวเลขกลับมาให้อยู่ใกล้เคียงกับเป้าแล้ว ในแง่ของรายได้ top line เนาะในส่วนของ net profit margin หรือกำไรบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราทำได้ตามเป้า ที่ทำได้ตามเป้าเพราะว่าเราควบคุมเรื่องของต้นทุนได้ดีขึ้น มีการบริหารจัดการ ในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบนะครับ เรื่องของคน นะครับ เรื่องของการเอาเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆ เข้ามาใช้เพื่อให้ประหยัดเวลาประหยัดแรง นะครับ แล้วก็ ทำเอ่อ drive ยอดขายนะครับทำ เค พี ไอ ในเรื่องต่างๆ ให้มันสามารถไปได้ถึงเป้าได้ครับ Make margin จริงๆทำกำไรได้ ได้ทุกแบรนด์ทุกแบรนด์ตอนนี้ทำกำไรให้กับกรุ๊ปได้ได้ได้อยู่ในระดับที่ดีหมด แต่ถ้าจะเลือกตัวที่ดีที่สุดนะจากตัวเลขจริงๆอะนะครับ ก็อาจจะเป็นทงคัตสึอาโอกิตอนนี้ นะครับทำในทำ gross profit margin เนี่ยอยู่ใน อัตราส่วนที่ดีที่สุด ครับ ตอนนี้เน็ตอยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆถึง แปดเปอร์เซ็นต์ครับอยู่ประมาณกรอบประมาณนี้ครับไฮไลท์ของครึ่งปีหลังเอ่อก็คงเป็นเรื่องของการ keep momentum แหละของแบรนด์ใหม่ที่เปิดตัวไปแล้วก็คือบินโชกับ KIWAMIYA นะครับ คือหมายถึงสร้างโมเมนตัมต่อเนื่องสร้างกระแสต่อคิว ลูกค้าเต็มทุกวันต่อเนื่อง แต่จะยังไม่ได้มีแบรนด์ใหม่ๆออกมานะครับ แต่จะมีอีก สี่ สาขาที่ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญมากเหมือนกันก็คือเป็นสาขาที่แบบอยู่นอกเมืองหมด นะครับ แต่ไปอยู่ในจุดที่มีศักยภาพสูงอ่ะหมู่บ้านเยอะคนกำลังซื้อสูงเรียกว่าไปอยู่ถูกที่อ่ะนะครับ เริ่มจากทงคัตสึอาโอกิก่อนสองสองที่ที่จะเปิดไอคอนสยาม กับเมกาบางนา ซึ่งเป็นสองศูนย์การค้าที่ traffic เป็นแสนคนอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เมกาบางนาเองเรามีเปิดอยู่ สี่แบรนด์นะครับ ก็ทำยอดขายทำรายได้สูงสูงสุด เกือบเรียกว่า บางแบรนด์ก็คือเป็นสาขาที่ขายดีที่สุด บางแบรนด์ก็อาจจะติด top สอง top สามก็เรียกว่าอยู่เมกาบางนาเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่ดีมากๆนะครับในการที่จะทำกำไร แล้วก็อาโอกิเนี่ยก็ไปอยู่ในไอคอนสยามเมกาบางนาด้วย แล้วก็ HITORI SHABU อยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เป็นเป็น trade zone ที่ HITORI SHABU เนี่ยไม่ไม่ไม่เคยไปเปิดมาก่อน แล้วก็ไม่มีสาขาไหนที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะเพราะนั้นก็เรียกว่าโชว์เดี่ยวเลยตรงนั้น อย่างในเมืองเนี่ยจะมีแบบเซ็นทรัลเวิลด์มีตรงนี้ มี หลาย ๆ ที่ที่อาจจะมีการดึงลูกค้ากันเล็กน้อยนะแต่การไปเปิดในในแจ้งวัฒนะเนี่ยมันเหมือนเป็นการเข้าไปในน่านน้ำใหม่ แล้วก็คาดหวังว่าจะทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ MAGURO สาขาดีไซน์วิลเลจก็อยู่บนถนน เออบรมราชชนนีเนาะ revenue โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็มาจนถึงจุดนี้เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ตาม target นะครับ ส่วนกำไรเองเนี่ย net profit margin ก็น่าจะทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย หากเทียบกับปีที่แล้วนะอ่าอันนี้คือบทสรุปที่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าผ่านมา เก้า เดือนแล้ว ก็ก็เป็นเป้าที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ไม่ได้มีการขยับเป้าอะไรจนถึงตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะทำได้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวแคมเปญใหม่นะก็คงเป็นการ run ตัว ten years anniversary ของ MAGURO นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ยาว เริ่มมิถุนาจบธันวาอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการ run ตัวนี้ต่อนะครับ ให้ครบให้ครบให้จบตามซีรีส์ที่ตั้งไว้ เมนูราคาแบบ shock price นะครับ ที่ที่เรา run มาตลอดอะเฉลี่ยก็เดือนเดือนหนึ่งอาจจะมีสองแคมเปญหรือแคมเปญหนึ่งแล้วช่วงปลายปีก็จะมีเมนูที่แบบพิเศษมากๆ น่าจะสร้าง เสียงฮือฮาได้เยอะนะครับ อันนี้เราก็เตรียมไว้ สำหรับปล่อยในช่วง festive เลย ปีหน้าน่าจะมีการเปิดแบรนด์ใหม่อย่างน้อย สอง แบรนด์นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ที่จับกลุ่ม premium mass เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ที่คน ทุกๆคนเนี่ยทุกๆกลุ่มนะทุกๆกลุ่มรายได้เข้าถึงได้หมด นะครับ แต่เรานำเสนอในรูปแบบของอาหารที่เป็นพรีเมียม วัตถุดิบดี อาหารรสชาติอร่อย พิถีพิถันและปราณีตกับการปรุงอาหารคือเน้นเรื่องของรสชาตินะครับ แต่เราเอามานำเสนอในราคาที่จับต้องได้เข้าถึงได้ง่าย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ MAGURO เนี่ยยึดมั่นแล้วก็ เรียกว่าพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็นำส่งให้ลูกค้ามาโดยตลอดนะครับ ก็ปีหน้าก็คงคงคงยังยึดในใน นโยบายและกลยุทธ์เดิมอยู่ครับแต่จะเป็นรูปแบบแบรนด์ใหม่เพิ่มมาสองแบรนด์แล้วก็แบรนด์ที่เพิ่งเปิดปีนี้สองตัวก็จะเน้นขยายเยอะก็คือบินโชกับ KIWAMIYA นะครับส่วนห้าแบรนด์แรกก่อนที่จะมีบินโชกับ KIWAMIYA เนี่ยก็ก็มีแผนขยายเช่นกันนะครับก็เรียกว่าขยายเป็นหน้ากระดานพร้อมๆกันไปหมด แบรนด์หนึ่งก็สองสาขาสามสาขาอะไรแบบนี้นะครับรวมๆกันก็ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับก็ตั้งเป้าการเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม มีกระจายกันนะครับศูนย์การค้ากลางเมืองเราก็ยังคงที่จะสามารถเติบโตต่อได้นะเพราะว่าบางแบรนด์เองยังไม่ได้อยู่ในศูนย์การค้ากลางเมืองเยอะ เท่ากับแบรนด์เก่าๆอันนี้ก็ยังมี room ในการเติบโตอยู่นะครับแล้วก็พื้นที่นอกเมือง ศรีนครินทร์บางนาราชพฤกษ์พรานนกพระรามสองพระรามสามอะไรแบบนี้รวมถึงรังสิตด้วยที่เรายังไม่มีไปปักอะไรเลยเราก็มีแผนที่จะไปโตที่นู่นด้วยปีหน้า ก็เรียกว่าพื้นที่ที่ ยังเป็นพื้นที่สีขาวอ่ะที่ให้เข้าไป ขยายเนี่ยมันยังค่อนข้างเยอะอยู่นะอาจจะเผื่อไว้อีกได้หลายปีเลยครับจริงๆเรายังไม่จำเป็นต้องออกต่างจังหวัดก็ได้ไม่ได้มีแรงกดดันไม่ได้มีจุดอิ่มตัวอะไรที่มาบีบรัดให้ต้องออกต่างจังหวัดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะออกต่างจังหวัดเราคงมองในที่ที่รู้สึกว่าการบริหารคล้ายกรุงเทพ ระยะทางไม่ได้ไกลมากเกินไปไม่ต้องเปลี่ยนแปลงระบบจัดการอะไรก็คือพัทยาน่าจะเป็นที่ที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้ครับเอ่ออยู่ที่สองร้อยล้านครับก็กับกับกับการขยายสิบห้าสาขาถึงยี่สิบสาขาเนี่ยแหละครับก็อยู่ในงบประมาณราวๆสองร้อยล้านประมาณนี้ปีหน้าคิดว่า ตามแผนของฝ่ายบริหารเองเรามองว่า Ecosystem เราอะนะจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับจะมีการใช้วัตถุดิบร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้ครัวกลาง ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใช้บุคลากรทีมงาน ได้หลากหลายฟังก์ชันมากขึ้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีกับ เอ ไอ เนี่ยก็จะมามีบทบาทมากขึ้น แล้วบวกกับตัวแบรนด์ใหม่ๆที่จะเปิดปีหน้าเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆจะเป็นแบรนด์ใหม่ที่ มีการ เอ่อ มีการจับตลาดที่ใหญ่ นะเป็นแบรนด์ที่สามารถจับตลาดได้ใหญ่จับตลาดได้กว้างแล้วก็ เป็นแบรนด์ที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นได้มากเลยไม่แพ้ แบรนด์ที่เปิดตัวไปในปีนี้เผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยเพราะว่ามันเป็น roadmap นะฮะเป็น roadmap ที่ วางกันอย่างเป็นหลักเป็นการนะครับแล้วก็มีแผนที่ชัดเจนเพราะ จะเห็นว่ามันโตขึ้นมาเรื่อยๆเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆถ้าดูกราฟนะ Gross Profit Margin เราขึ้นมาจาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียวแล้วก็ Net Profit Margin ก่อน ไอ พี โอ ก็ ต่ำกว่านี้แหละอันนี้ก็คือขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะต้องขึ้นไปต่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบรนด์ใหม่ที่จะเปิดเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี จี พี เอ็ม สูงกว่าแบรนด์เดิมๆแล้วแบรนด์เดิมๆอ่ะมันมีการเปิดน้อยลงไงแต่แบรนด์ใหม่มันจะมีอิทธิพลในการที่จะเข้ามา เอ่อมาผสม นะครับมาผสมมาดึงตัวเลขมาดึงฐานให้มันขึ้นอยู่แล้วครับจริงๆเราก็พยายามสร้าง New S Curve ตลอดนะจริงอาโอกิเองหรือบินโชหรือว่า KIWAMIYA เนี่ยเราก็มองว่าเป็น New S Curve นะครับแต่เราไม่ได้จะให้มีแค่ S Curve เดียวเราอยากจะพยายามหาโอกาสที่จะสร้าง S Curve ใหม่ๆ ขึ้นมาตลอดอันนี้เป็น mindset เนาะ เป็น mindset ที่ เราตั้งใจจะให้มันมี New S Curve ใหม่คือถ้า ถ้า business model อะไรก็ตามมัน มันมันมันแค่มันแค่เปิดได้มันแค่เปิดแล้ว อาจจะขายดีสาขาเดียวสองสาขาหรือดูแล้วมันไม่สามารถ capture ตลาดได้กว้างพอเราก็ไม่ทำนะมีหลายโปรเจกต์ที่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมา แต่ทำเสร็จสิ้นไปแล้ว นะครับ หรือเคยที่จะเปิดแล้วแต่ก็ชะลอหรือพับไปมีเยอะมาก เพราะฉะนั้น ตัวนี้สะท้อนให้เห็นว่าแต่ละแบรนด์ที่ MAGURO กรุ๊ปเห็นออกมา จะต้องมีศักยภาพสูงทุกตัว แล้วมีพลังมากพอที่จะเป็น S curve ใหม่ ทุกวันนี้เรากล้าพูดได้ว่าเราไม่ต้องไปพึ่งพิงแบรนด์ MAGURO แล้ว นะครับ HITORI SHABU ก็สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วของรายได้ในเครือ นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ๆก็ perform ดีหมด นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเราไม่มาในกลยุทธ์นี้เรามีแต่ MAGURO แบรนด์เดียวเนี่ย ถ้าเทรนด์อาหารญี่ปุ่นมันมันแบบสไตล์วาไรตี้อ่ะมันไม่ได้นิยมมากเหมือนเดิมแล้วเพราะคนเน้นไปกินเฉพาะทางหมด อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุตินะ อาจจะมีคู่แข่งรายใหม่ ๆ เข้ามา หรือเกิดอะไรขึ้นกับ ตลาดนั้นนะ ไม่ว่าจะมิติไหนๆก็ตาม แล้วเรามี MAGURO แบรนด์เดียวเนี่ย อันนี้คือทั้งเครือจะแย่ไปหมด จะแย่เลยเพราะเรามี product แค่ product เดียว ตอนนี้ ecosystem ยิ่งใหญ่ขึ้นความเสี่ยงยิ่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพิงให้ใครมาเป็นภาระ ไปให้ภาระกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งมากเกินไป อันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่เรารู้สึก เป็น เป็นแนวทางที่ทำให้เราไม่มีความกดดันมาก แล้วก็แล้วก็เหมือนกับเปิดโอกาสที่จะให้ ให้ให้มันเกิด New S curve ใหม่ครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ตลาดนะครับ แล้วแต่ segmentation ของแต่ละแต่แต่แต่ละแบรนด์ที่ที่อยู่อ่าอย่าง HITORI SHABU อยู่ในตลาดชาบูเนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่าตลาดชาบูอยู่ในกลุ่มเดียวกับสุกี้ที่ อยู่ใน กลุ่มเดียวกับชาบูหม่าล่าอะไรพวกนี้ตลาดนี้จริงๆ red ocean นะ แต่เราพยายามหาจุดขายที่แตกต่าง นะครับ เพื่อให้เรายังสามารถมีความโดดเด่นได้ใน red ocean อย่าง MAGURO ก็ถือว่าอยู่ในตลาด red ocean ใช่ไหมฮะร้านอาหารญี่ปุ่นมีเป็นหมื่นร้านในประเทศไทย แต่เราจะทำไงให้มีความแตกต่าง แต่ถ้าจะพูดถึงอะไรที่เราอยู่ใน blue ocean เนี่ยก็ทงคัตสึอาโอกิ บินโช KIWAMIYA สามแบรนด์ล่าสุดของเราเนี่ยอยู่ในตลาด blue ocean แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นสายเฉพาะทางและไม่ได้มีร้านที่จะขายคอนเซ็ปต์แบบนี้เมนูน้อยๆ แล้วก็เน้นลึกไปเลย ในในอาหารเมนูนั้นๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น new market ของเราเลยก็คือคุคูคุคูนี่เป็น all day dining ที่เป็นอาหารตะวันตก นะครับ เป็นหนึ่งเดียวในทั้งพอร์ตเลยที่เป็นอาหารฝรั่ง อันนี้ก็เป็นการพัฒนาเพื่ออนาคตด้วยอนาคตอาจจะมีแตกลายแบรนด์อื่นๆ ออกมาในเชิงอาหารตะวันตกด้วยภายใต้umbrella ของคูคูอีกทีการกำหนด pricing เราวางอยู่บนความคุ้มค่าอยู่แล้วครับ เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าได้มากกว่าที่จ่ายเนาะ สมมติบิลมาห้าร้อยลูกค้าจะรู้สึกว่า โอ้เขารู้สึกว่าเขาได้ คุณภาพระดับหกร้อยเจ็ดร้อยบิลมาห้าร้อยเองเหรอ อ่า คืออาหารมันอาหารเราไม่ได้ถูกที่สุดนะใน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 เรื่องของเงินบาท แต่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการทำความคุ้มค่า คือราคามันอาจจะ แพงกว่าบุฟเฟ่สองร้อยบาทต่อหัวสามร้อยบาทต่อหัวแต่สิ่งที่ได้กลับไปอ่ะมันต้องมากกว่าเงินที่เขาจ่าย คือเราต้องสร้างความรู้สึกนั้นให้ได้ อันนี้คือเป็นวิถีของ MAGURO มาโดยตลอดครับปีหน้าคิดว่าน่าจะเป็นปีที่บริษัทน่าจะเอ่อเหมือนกับว่ามีความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นแน่ๆแล้วก็แน่นอนทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรายได้กำไรนะครับแล้วก็เอ่อ เค พี ไอ ratio ต่างๆเราก็มองว่าน่าจะเป็นปีที่เราทำ all time high ได้นะในในแทบจะทุกๆอย่าง เพราะว่าปีที่แล้วเรา ไอ พี โอ ก็ ชะลอการเติบโตไประยะหนึ่งในช่วงครึ่งปีแรกเพราะเตรียมตัวเข้าตลาด ปีนี้ก็เป็นปีที่เราได้ invest ลงทุนกับเงินที่เรา ไอ พี โอ มาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับซึ่งปีหน้าก็จะเป็นลักษณะเหมือนปีนี้แต่ปีหน้าเราจะแข็งแรงกว่าเดิมเพราะว่าเรามีกำไรที่มากขึ้นเราสามารถจัดสรรกำไรเนี่ยไปลงทุนได้มากขึ้นได้กว้างขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็ความความน่าเชื่อถือของบริษัทเนี่ยมันมีมากขึ้นจากมุมมองของ partner ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะที่เราขอแฟรนไชส์มา มันก็เป็นไปได้ว่าปีหน้าเราอาจจะได้แบรนด์ที่แบบ เป็นแบรนด์ชั้นนำเป็นแบรนด์ระดับ top ของญี่ปุ่นเข้ามาเปิดอีก เพราะว่าเขามองว่า MAGURO มีความพร้อมแล้วแต่ถ้าเราติดต่อเข้าไปตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วเขาอาจจะ อาจจะไม่ได้จอยกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือความแข็งแรงภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือ มันจะถูกยกระดับขึ้นหมดนะครับรวมถึงรายได้และกำไรด้วยก็ก็ถ้าให้นิยามก็น่าจะเป็นปีที่แข็งแรงกว่าปีนี้ครับ อยาก fulfill ก็คงเป็นเรื่องของการรักษามาตรฐานเมื่อเราใหญ่ขึ้นเนี่ย นะครับโตขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องกังวลแล้วก็ให้ความระวัง มากที่สุดก็คือ เอ่อระบบและคนนะครับมันโตตามไซส์ธุรกิจไม่ทันตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้อง balance มันแล้วก็พยายามพัฒนามันให้มันตามแผนการเติบโตให้ได้ นะครับเราก็อยาก fulfill เรื่องระบบหลังบ้านอยาก fulfill เรื่อง เนี่ยแหละครับ feature ต่างๆที่เกี่ยวกับหลังบ้านนะมันมีหลายจุดที่เราพยายามแบบ ยกระดับขึ้นมาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ก็ก็เป็นอะไรที่ต้องทำให้แข็งแรง นะครับถ้าอยากจะ ทำให้รายได้ขึ้นไประดับ ห้าพัน ล้านหมื่นล้านในอนาคตระบบระบบแข็งหลังบ้านต้องแข็งแรงอันนี้ครับก็ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะ fulfill ต้องบอกว่าบริษัทเราพอตั้งแต่เป็นมหาชนเนี่ยเรามีคณะการบริหารความเสี่ยงนะก็คือ Risk Management Board เนาะ บอร์ดความเสี่ยงของเราก็มีบุคคลที่ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์ในสายตรง อยู่หลายๆท่านที่อยู่ในบอร์ดนะซึ่ง พอเรามีทีมนี้เนี่ย ด้วยความที่เราเป็นมหาชนเนอะเราเลยมีทีมนี้แต่บริษัทที่ไม่ได้อยู่ในมหาชนอาจจะไม่ได้มีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่เราได้รับจากการเข้าตลาด แล้วเราก็คงเชื่อฟังนะครับ ข้อแนะนำ หรือการวิเคราะห์ นะครับต่างๆของบอร์ดความเสี่ยงอยู่ตลอดนะครับเราก็มันก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าทุกๆก้าวเนี่ย เรายืนอยู่บนความรอบคอบนะครับและไม่ประมาทขอความช่วยเหลือจากบอร์ดความเสี่ยง อยู่ตลอดนะครับเราค่อนข้างเยอะเรียกว่ามีส่วนร่วมในการบริหารธุรกิจด้วยกัน อย่างแรกคือบริษัทเราเนี่ยมันยังไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับจริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าเปรียบเทียบกับใครถ้าเปรียบเทียบกับ เอส เอ็ม อี ก็อาจจะดูใหญ่ละแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับเครือร้านอาหารที่เป็นระดับแนวหน้าของประเทศ ไม่ว่าในประเทศไทยนะครับหรือจะเป็นประเทศเวียดนามประเทศญี่ปุ่นประเทศสิงคโปร์เกาหลีเนี่ยถ้าเทียบกับ ระดับแนวหน้าของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราก็ถือว่าเรายังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ ฐานรายได้ฐานกำไรก็ถือว่ายังเล็กมาก นะครับเราพูดถึงตัว upside ในการเติบโตในกรุงเทพเองหรือในประเทศเราเองเนี่ยเราก็ยังไปได้ไม่ไกลมาก อันนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของ ของตัวบริษัทเราที่ยังมีเพดานในการโตอีกเยอะแล้วโดยเฉพาะที่เราเองก็เป็นองค์กรที่มีมุมมองของการ diversify ตัว business เนาะก็คือมีการแตกแบรนด์มีการคิดอะไรใหม่ๆออก product ใหม่มีมุมมองที่จะสร้าง S curve ใหม่ๆทุกๆปีเนี่ย แน่นอนว่า potential ในการโตมันยังอีกเยอะครับ